เอาละครับทุกคนวันนี้เราจะมาให้อาหารวัวควายกันนะครับ นี่เป็นควายเผือก นี่เป็นลูกควายนะครับ นี่ถังเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ถังละ20 บาทนี่น้องบอสก็มาครับนี่นะครับ หญ้าวัวอ๋อมีหญ้าด้วยนะครับ นี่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 ดูนะครับ
ต้องหยอดตู้เองนะคะ
นี่
เดี๋ยวสี่กระป๋องสุดท้ายแล้ว
สี่ป๋องสุดท้ายแล้วนะเนี่ยไป เราได้แล้วนะครับ ไปดูกัน นี่ตรงนี้นะครับ นี่ให้ดูตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นรูปปั้นนะครับ ไปนี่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 ตรงนี้เราให้ไปแล้วนะครับวัวโห โอ้ย
เออเอาเทลงไปเทลงไปเออ
นี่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  มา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  ป๊าป๊าช่วย นี่นะครับ อาหารนะครับ นี่ดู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 นะครับ
จับ
อ๋อควายออกมา
สิงอย่าเอาสูงสิ
ควายออกจากคอกได้ไงเนี่ยเอ้ยควายออกจากคอก
จับไว้ลูก
เฮ้ย
เฮ้ยมีควายออกควายน้อยออกจากคอกด้วย
ควายออกจากคอกทำยังไงอะ
ดูสิ นี่นี่นี่มาดูฝั่ง
ไม่ได้กินเลย
นี้มาดูฝั่งนี้นี่นี่ตัวนี้รอนานมากเลย นี่เห็นไหม ตัวนี้ตัวใหญ่ เฮ้ยนี่เราป้อนเขาอย่างนี้ก็เลยก็ได้นะเห็นไหม นี่เรานี่นี่นี่ดูวิธีเท
ใจเย็นๆสิ
เขาหิวนี่ เขาหิวเห็นไหม
ป้าไปนี่
หนูต้องแบ่งตัวนี้ด้วย อ่ะ
อย่าไปเทใส่หัว
นี่เราต้อง ไหน
มันอยู่ในกรงอยู่
ไหนตุ๊กแก
เมื่อกี้มันอยู่
จิ้งจกเหรอ นี่ใช่ไหม
ใช่
จิ้งจก โอเค
อุ้ยระวังระวังระวัง
โอ้โหนี่กินกันอิ่มเลยนะเนี่ย
แล้วสีขาวอ่ะสีขาวภาษาอังกฤษว่า white เออโอเค
โอเคเราไปให้ที่อื่นต่อนะครับ
กูจะให้อูไปนั่น